วางสีโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไงโหสวยงามเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน โอเคก็อันนี้แล้วก็เอ้าสีเหลือง เอ้าเฮ้ย shulker box สีเหลืองหายคือเนี่ยเราเอาไอเนี่ย redstone barrel เนี่ยมาวางใกล้ๆน้ำแค่นี้มันก็สามารถตกปลาอัตโนมัติได้แล้วนะนี่ไงนี่ไง เห็นไหมแล้วถ้ามันมีเสียงเมื่อกี้ก็คือมันตกปลาสำเร็จแล้วนะนี่ไงแล้วปลาก็จะเข้ามาในนี้นะ สวัสดีครับทุกคนและในวันนี้ครับผมจะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในคลิปที่ 12 นะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะมาย้อมสี shulker box สักหน่อยนะฮะเห็นไหมตอนเปิดคลิปก็มีหัวมังกรขยับอยู่ใกล้ๆเลยนะฮะก็ จากในคลิปที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึง จัดเดี๋ยวตอบแล้วกันโอเค จากในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ไปตามหาปีกมาแล้วก็เจอปีกไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ และปีกเนี่ยเราก็สามารถใช้ในการบินได้แบบนี้นั่นเองครับเนี่ยเห็นไหมเป็นอะไรที่โคตรเท่เลยนะฮะ ทีนี้ผมจะเดินไปไหนมาไหนผมก็ไม่ต้องเดินแล้วนะฮะบินมาอย่างเดียว แม้กระทั่งระยะทางแค่10กว่าบล็อกก็ยังจะบินนะฮะ และในคลิปที่แล้วมันมีคนคอมเมนต์บอกว่าเอาจริงนะพี่ขนาดผม แบบห่างแค่นิดเดียวมันเขาก็ยังบินเลยนะฮะผมพูดจริงๆก็เข้าใจเขาว่าผมก็ขี้เกียจเหมือนกันนะฮะ <laughs> วันนี้ห่างแค่นิดเดียวผมก็ยังขี้เกียจเลยบางทีก็บินเอานะฮะแล้วถามว่าในคลิปนี้ผมจะทำอะไรเหรอก็ ในคลิปนี้ผมจะมาย้อมสี shulker box นะเนี่ย shulker box เนี่ยเห็นไหมมันยังเป็นสีเดิมอยู่เดี๋ยวผมจะมาไปตามล่าหาสีมาทั้งหมดเลยนะฮะ จะได้เอามาย้อมสี shulker box แล้วก็ผมจะทำ ที่ตกปลาอัตโนมัติด้วยนะแต่ว่าที่ตกปลาอัตโนมัติของผมเนี่ยมันไม่ใช่แบบปกติอันนี้เป็น Datapack ที่ผมไปลงมาเพิ่มเติมนะฮะ ซึ่งคลิปสอนโหลด Datapack เดี๋ยวจะมาในเร็วๆนี้นะเดี๋ยวเรามาตามล่าหาสีกันทั้งหมด16สีเลยแล้วกันก็ใน Minecraft เนี่ยจะมีทั้งหมด16สีก็จะมีสีแดงมีแดงมีส้มมีเหลืองมีเขียวอ่อนเขียวเข้มฟ้าอ่อนแล้วก็ไอสีไซแอนนะ สีน้ำเงินสีชมพูสีมาเจต้าสีม่วงสีน้ำตาลสีขาวสีเทาอ่อนสีเทาเข้มแล้วก็สีดำ ครบ16สีป่าวะไม่รู้ดินั่นแหละมาเราเจอแล้วสีเหลืองหามาอย่างละ4สีได้ไหมหรือ6เอา6สีแล้วกันนะ หามาอย่างละ6สี เดี๋ยวมาเพิ่มเติมเลยเพราะมันต้องใช้ผสมสีอื่นด้วย สัก12น่าจะโอเคสีแดงตรงนั้น นี่บินได้เลยเห็นไหมโอ้สะดวกสบายมาก นี่แหละปีกเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะ เดี๋ยวขอเก็บดอกไม้ไป โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บดอกไม้ไปเรื่อยก่อนจนกว่าจะครบ16สีนะฮะ เดี๋ยวนะผมเดินไปเดินมาผมเพิ่งสังเกตว่าด้านใต้ตรงนี้มีไอ้นี่ด้วยเหรอ มีซากประตู Nether ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยแล้วปีกมันปีกเวลาอยู่ใต้น้ำ bug ทุกทีเลยนะเนี่ยไอ้ตรงหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยตรงเนี้ยมีซากประตู Nether ตรงนี้เหรอ ไหนดูหน่อยซิมีอะไรเอาทองกลับมาก่อน โอ้โหเต็มเลย อ่ะเอามาเถอะโอเค โอเคไปหาต่อดิ อ่ะโอเคฮะอย่ามาแต่เล่าเรื่องไปหาสีต่อดีกว่า อ่ะประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะ เดี๋ยวขอเก็บของก่อนแป๊บนึง เรามีดอกไม้อะไรพวกนี้ไหมไม่มีเลย อ่ะผมไม่รู้ว่าสีที่ผมหามาเนี่ยมันจะพอหรือเปล่าคือมันต้องมีแบบเอาไปผสมสีอะไรอีกทีนึงไง แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะผสมได้ครบ16สีหรือเปล่านะ เดี๋ยวเก็บของก่อนทำไมมันดูรกรุงรังจังเลยเนี่ย เดี๋ยวนะทำไมอะไรมันเยอะแยะจังเลยเดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนึง โอเคครับผมรู้แล้วฮะว่ามันยังไม่ครบนะฮะคือตอนแรกกำลังคิดอยู่ว่ามันสีประมาณนี้มันจะครบหรือยังว่าอะไรเงี้ยโอเคยังไม่ครบนะฮะผมรู้แล้วผมขาดสีอะไรขาดสีเขียวนะฮะสีเขียวเนี่ยโห สีเขียวต้องหาทะเลทรายแล้วทะเลทรายอยู่ไหนตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เคยเจอทะเลทรายเลยเนี่ยอ๋อซวยแล้วทีนี้ เดี๋ยวแล้วขอคาพูหน่อยได้ไหมมีกับโอ้มีเต็มเลยนี่หว่าโอเคเอา gunpowder มาทำให้พูให้หมดเดี๋ยวผมว่าจะสร้างฟาร์ม creeper นะเพราะว่า พูเนี่ยมันจะเป็นจริง ตั้งแต่เรามีปีกเดี๋ยวพูจะเป็นว่าโอ้ยไก่เสียงดัง โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตบินหาทะเลทรายแถวนี้แป๊บนึงนะ
3 hours later.
โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผ่านไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้นะฮะ ผ่านไปนานมากนะผมตามหาทะเลทรายนานมากแล้วในที่สุดครับ ปึ๊บเอา ซูมสินี่เจอสักทีโหบอกเลยว่ากว่าผมจะเจอทะเลทรายเนี่ยผมใช้เวลาโคตรนานนะ คือมันไม่ได้ตามหาทะเลทรายอย่างเดียวหรอกคือผมไปทำประตู Nether รอบๆด้วยไงนะฮะแล้วคือทะเลทรายอยู่โคตรไกลดูพิกัดที่ผมอยู่ดิ พิกัดที่ผมอยู่นะตอนนี้คือพิกัด 7,800 นะคือมันเป็นอะไรที่โคตรไกลนะคือ ผมต้องทำประตู Nether ในเนี่ยไอประตู Nether เนี่ยผมต้องไปตั้งประตู Nether ไว้ใน Nether ประมาณพิกัดเกือบ 1,000 อ่ะ990อ่ะนั่นแหละเกือบ 1,000 อ่ะ เนี่ยนั่นคือแต่ทะเลทรายมันผมไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าผมไม่เคยนึกมาก่อนเลยนะว่าทะเลทรายมันจะหายากขนาดเนี้ยคือหายากมากคือผมบินหามานานมากจนแบบ คือผมบินหามานานมากกว่าจะเจอแล้วในที่สุดผมก็เจอแล้วนะฮะนี่ฮะ ทะเลทรายอยู่คือพิกัดอันแรกมันแค่ประมาณ400ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ไอพิกัดอัน พิกัด Z อะดูดิตั้ง 8,000 นะโหโคตรไกลอะนะฮะผมก็ได้ทำประตู Nether ลิงไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอไปเอา เดี๋ยวขอไปเอากระบองเพชรก่อนนะฮะคือถามว่าผมคือบางคนจะถามว่าแล้วผมมาทะเลทรายมาไกลขนาดนี้เพื่ออะไรมาไกลขนาดนี้เพื่อมาเอากระบองเพชรอย่างเดียวแค่นั้น มาไกลขนาดนี้เพื่อมาเอากระบองเพชรอย่างเดียวไม่ได้เอาอย่างอื่นเลยคือแบบโอ้โหยอด เอ้ย โอเค ได้ด้วย อะไรอะ คือ box เพลงอะไรไม่เคยได้ยินเลย โอเค เอ้ย ได้เฉยเลยว่ะ ไม่นึกว่าจะได้เนี่ย โอเค อ่ะ มาละ มาขุดกระบองเพชรกลับไป เอาไปเยอะเลย เผื่อได้ใช้อีก ตามหามาอย่างนานเลย เดี๋ยวขอขุดกระบองเพชรก่อนนะฮะ อ่ะ ประมาณ 32 อันน่าจะพอแล้วนะฮะ ไป กลับบ้าน ปึ๊บ โอเค เราจะไม่เดินแล้วนะ เราขี้เกียจ เราจะบินแทนนะฮะ เมียว เข้าไป ปึ๊บ อ้าว ไม่เข้าอีก โอเค มาถึงบ้านสักที เอ้ย ไม่ใช่ถึงบ้าน เนี่ย ได้กลับบ้านสักที เออ โห กว่าจะหากระบองเพชรเจอนี่ใช้เวลานานมาก นี่นะฮะ ดูประตู Nether พิกัดที่มันอยู่ดิ 990 คือแบบโหไกลเนี่ย อ่ะ โอ้โห เกมก็ lag เกินไปแล้ว คือแบบ เกมยัง lag นะฮะ อ่ะ แล้วก็ผมได้ advancement ไอ้นี่ไปแล้วนะฮะ ไอ advancement อะไรอะเนี่ย โอ้ย เกม lag มากเลยตอนเนี้ย เนี่ย Nether เดี๋ยวนะ เนี่ย ผมได้ advancement อันนี้ไปแล้วก็คือเดินทางไปทุก biome ใน Nether ผมได้ไปแล้วนะ เพราะว่าระหว่างที่ผมต่อทางไปเนี่ย ผมได้ ระหว่างที่ผมต่อทางมันใน Nether เนี่ย ผมได้เผลอเข้าไปใน biome Crimson Forest แล้วก็ได้ advancement นี้เลย เพราะว่าผมยังไม่เคยเข้าไปใน biome Crimson Forest เลยไง พอผมระหว่างต่อทางพอผมเข้าไปใน biome Crimson Forest ปุ๊บก็โอ้โห เรียบร้อยเลยนะฮะ ก็ได้ advancement แล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ก็น่าจะอีกยาวอยู่นะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกลับบ้านแป๊บนึง แล้วเกมแม่งก็โคตร lag เลย
15 minutes later.
อ่ะ โอเคฮะ เดินกลับมาถึงบ้านแล้วนะ แปะป้ายไว้ด่วนเลยนะฮะ Desert เขียนไงวะ นี่เหรอ ไม่รู้ดิ เห็นถูกปะนะ อ่ะ นี่แหละ Desert ทะเลทราย จบ ไป กลับบ้าน มาเพื่อแค่เนี้ย คือเสียเวลาตั้ง 2-3 ชั่วโมงเพื่อกระบองเพชรแค่ 32 อันแค่เนี้ย โอ้โห มันนานตอนตามหาทะเลทรายนั่นแหละ โห ใช้เวลาหาทะเลทรายนานมากเลยนะ เอาจริง ไม่เคยนึกมาก่อนเลยนะว่าทะเลทรายจะหายากขนาดเนี้ย โอเคฮะ อ่ะ เอาไปเผาซะ เดี๋ยวเอาถ่านก่อน ถ่านอยู่ไหน อยู่ไหน แร่อยู่ไหนวะโอเคอยู่นี่ ใส่ไปซะ อ่ะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมสีอะไรกันเลยดีกว่านะ ก็จะมีสีแดง อ่ะ 6 สี โอเค ผมจะเอาอย่างละ6สีนะฮะ ได้เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ มันจะผสมได้เป็นสีส้มด้วยนะฮะ ก็เอาสีส้มมา โอเค ตอนนี้ได้แดงเหลือง แล้วก็ ส้มมาแล้วนะ แล้วก็ อันนี้สีน้ำเงิน โอเค อันนี้สีเทา แล้วก็อันนี้เอามาเกินแน่ๆเลย แล้วก็อันนี้สีชมพู สีมาเจนต้า โอเค ไปกันแบบรวดเร็วเลยนะฮะ เพราะว่ารีบด้วยนะฮะ มันนานแล้ว คือของจริงมันใช้เวลานานมากเลยนะ แต่ผมไปตัดออกนะฮะ ink sac เอามาไปให้หมดเลย แล้วก็กระดูก ไหนก็ได้มาแล้ว เอามาทำเลย เอามาทำเป็นสีขาว แล้วก็ ได้เป็นสีเทา เดี๋ยวนะ แล้วมันต้องยังไงวะ มันทำได้แบบนี้ก็ได้ หรือแบบนี้ก็ได้ ทำไมมันเยอะจังวะ เดี๋ยว อันนี้ได้สีเทามาแล้วใช่ไหม ต่อไปสีเทาอ่อน ก็แบบนี้ ใช่ใช่ โอเค แบบนี้ แล้วก็ ไม่ใช่สีเดี๋ยวนะ เอาสี ขาว กระดูกหน่อย เอามาอีก โอเค แล้วก็ สีเทา เกินมานึงไม่เป็นไร โอเค แล้วก็ณตอนนี้ได้สีเทาได้แล้ว แล้วก็สี ไอเนี่ย ได้มา9สีเองเหรอ อ๋อ 10 10 10 โอเค เอาเดี๋ยวนะ แล้วทำไมมี ผมลืม ผมมีสีเทาอ่อนแล้ว แล้วผมจะทำสีเทาอ่อนเพิ่มอีกทำไมเนี่ย โอ้ย ผมสติแตกไปเรื่องไงเนี่ย อะไรของผมเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย มา เดี๋ยวขาดพวกประเภทสีน้ำเงินด้วย โอเคนะ เดี๋ยวไปหาดอกไม้สีน้ำเงินก่อนนะฮะ หวังว่านี่คงไม่นานต้องหาทะเลทรายนะ โอเค ได้ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้ว มา เดี๋ยวทำ เดี๋ยวรีบรีบเลยนะ แล้วนี่คือ อ๋อ โอเค ใช่ใช่ มันมีสีนี่ด้วยนะ สีเขียวอ่อนนะ โอเค แล้วก็ทำนี่ฮะ สีไซแอนด้วยนะ สีไซแอน แล้วก็มีอะไรอีก ฟ้าอ่อนเหรอ ให้ตายเถอะ ขาดอันเดียวเอง เดี๋ยวนะ แล้วสีเขียวอ่อนทำได้เลยใช่ไหมโอเค เดี๋ยวไปหาสีน้ำเงินมาเพิ่มอีกหนึ่งอันก่อน โอ้ย ชีวิตนี้มันจะเสร็จไหมเนี่ยฮะ โอเค มา ลงเลย ปึ๊บ อุ้ย ค่อยๆลงนะ อย่าลงแบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวตายนะ โอเค แล้วก็ อ้าว โอเค แล้วก็สีไซแอนอีกอันนึง โอเค เอ้า ไม่ได้จะทำสีไซแอนปะโถ จะทำไอ้นี่ จะทำอะไรวะเขาเรียกว่าอะไร สีฟ้าอ่อนโอ้ยทำผิดอยู่นั่นแหละผมเบลอร์แล้วเนี่ย คือผมเล่นนานจัดนะเบลอร์เนี่ย โอเคแล้วก็สีเขียว โอเคตอนนี้ได้กี่สีแล้ว โอเคตอนนี้ได้กี่สีแล้ว19ได้13สีโอเคนี่ cocoa bean ไงนี่เอาไปทำสีน้ำตาลได้ โอเคได้สีน้ำตาลมาแล้วนะฮะ โอเคแปะคืนด้วย อีก2อันที่เหลือก็ โยนทิ้งไปแล้วกันเอ้ยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เอามาเก็บไว้ตรงนี้ก็ได้นะฮะ โอเค สีน้ำตาลได้มาแล้วขาดสีอะไรอีก เดี๋ยวนะแป๊บนึงขอคิดก่อน สีม่วงและสีม่วงทำไง แดงกับน้ำเงินโอเคมีแล้วรอตัวไป นี่ไงสีม่วง แล้วมาเจต้าทำไง โอ้โหมาเจต้า โอเคช่างมันได้สีม่วงมาแล้วขาดอีกหนึ่งสีสีอะไรวะ ขอคิดกันนะว่าขาดสีอะไร มีไซแอนมีฟ้ามีน้ำเงินชมพูมาเจนต้าม่วง อ๋อสีขาวไง สีขาวก็ กระดูกมาอีกอันนึง โอเคได้สีมาครบถ้วนทั้ง16สีเรียบร้อยนะฮะก่อนจะครบก็ใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรเดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะฮะ มาเรามาเริ่มย้อมสี shulker box กันเลยดีกว่า ก็เอา shulker box มา16อัน โอเค16อันได้เรียบร้อย มาเริ่มย้อมสีเลยนะ ก็เอา จะย้อมสี shulker box แต่ก็ไม่เอาสีออกมา โอเคมาก็
ใส่นี่เข้าไป นี่ shulker box สีแดง สีเหลือง สีส้ม สีมาเจนต้า สีน้ำเงิน แล้วก็สีชมพู สีเทาอ่อนไม่ใช่ เทาเข้ม สีดำ สีไซแอนนะ เดี๋ยวเอามาเพิ่มเติมก่อน โอเค แล้วก็สีเขียวอ่อน แล้วก็สีอะไรวะ สีฟ้าอ่อน สีเขียวเข้ม สีน้ำตาล
แล้วก็ สีม่วงโอเคได้ครบแล้วดูดิเห็นสีสันสวยงามเลย ปึ๊บเนื้อนี่มาเรียงสีให้ด้วยนะ นี่ดูดิเรียงสีให้ด้วยนะฮะ โอเคกดผิดเฉยๆไม่มีอะไร มาเดี๋ยววาง shulker box แล้วถ่ายรูปดีกว่า แล้วมันจะมี shulker box สีธรรมดาด้วย ส่วนใน shulker box สีแบบธรรมดาเนี่ยก็ปล่อยไปนะเราจะไม่สนใจมันเราจะสนใจที่มันมีสี เอาเรียงสีด้วยเรียงมาสีรุ้งอะไรเงี้ย โอเค วางประมาณ นี้ แล้วก็สีอันนี้อันนี้อันนี้ ขาวเทาอ่อนเทาเข้มแล้วก็ดำโอเค วางวางวางไปปึ๊บ วางวางวางสีโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไงโหสวยงามเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน โอเคถ่ายรูปเสร็จแล้ว โอเคแค่นี้แหละแล้วก็เก็บของเหมือนเดิม เอาเฮ้ย shulker box สีเหลืองหาย หายไปไหนวะ เอ้า shulker box สีเหลืองหายไปไหน
5 minutes later.
เฮ้ยจริงจังหายไปไหน เอ้าหายไปไหนวะเออทำใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร แล้วไม่ใช่ว่าพอผมทำใหม่ปุ๊บแม่งสีเหลืองกลับมาเหมือนเดิม เดี๋ยวขอเอาสีเหลืองใหม่ได้ไหม เออใช้นี่เลยก็ได้โอเค คือผมเห็นว่ามันมี5อันหมดไงมันจะมีแค่สีเหลืองอันเดียวที่มันลดเหลือ4อ๋อตรงนี้ก็มีดอกไม้โอเคอันนี้ก็ได้ อ่ะแล้วก็ใส่คืนเหมือนเดิม ปึ๊บ มาทำ shulker box สีเหลืองใหม่ก็ได้ แล้ว shulker box สีเหลืองมันหายไปไหนโอ้ผมอยากรู้บ้างเลย โอเคอ่ะนี่ไหม shulker box หลากสีนะฮะ มาโอเคมาเดี๋ยวไปเร็วๆเลยนะต่อไปผมจะสร้างที่ตกปลาอัตโนมัตินะซึ่งอันนี้จะเป็น Datapack ที่ผมไปลงมาเพิ่มเติมนะก็คือมันไม่ใช่ฟาร์มตกปลาอัตโนมัติแบบเหมือนเวอร์ชันก่อนๆแล้วนะฮะคือตั้งแต่ Minecraft เวอร์ชัน 1.16 เป็นต้นไปการตกปลาแบบบ่อน้ำ1x1 หรือ 2x2 แบบเนี้ยนะฮะมันจะไม่ได้สมุด enchant แล้วนะมันจะได้แค่ปลาอย่างเดียวแต่ว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไอ้ที่ผมไปโหลด Datapack มาเนี่ยมันจะทำให้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าที่ผมไปโหลด Datapack มาเนี่ยมันจะทำให้ผมยังได้ไอ้ พวกสมุด enchant อยู่หรือเปล่าถ้าแบบไปตกแบบพื้นที่แบบกว้างๆไม่รู้จะได้ปะนะแล้วก็วิธีการ craft ก็คือ แล้วก็คือเราต้องใช้บาเรลไปวางกลางน้ำมันถึงจะได้นะแต่ว่ามันไม่ใช่บาเรลธรรมดา คือเราต้อง craft เป็น redstone barrel นะเดี๋ยวขอหาก่อนนะ ผมมีบาเรลปะเนี่ย อ่ะไม่มี craft ใหม่ก็ได้แล้วบาเรล craft ไง slab อ๋อนี่บาเรลโอเค เอามาอีกได้ไหม เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีกเอามาเยอะเลย แล้วก็ประมาณนี้ สัก6อันก็พอละ โอเค ขออีกอันนึงสิ เดี๋ยวนะบาเรลโอเคอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะโอเคได้บาเรลมา6อันแล้วเดี๋ยวนะอันนี้คือมืดใช่ไหมโอเค
A few minutes later.
ต้องใช้8อันแล้วก็วางตรงกลางนี่เห็นไหมได้แล้ว มันเพื่อจะปลดล็อกสู่ craft เดี๋ยวนะ สงสัยเราต้องวางเองมั้ง แล้วก็วางแบบนี้โอเคนี่ฮะได้เป็น redstone barrel มาแล้วนะฮะซึ่งเราก็เอา redstone barrel เนี่ยไปวางกลางน้ำเดี๋ยวผมขอหาน้ำก่อนนะ คือผมจะวางในแม่น้ำกว้างๆอ่ะนะฮะ มาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ผมมีอยู่ นี่เดี๋ยวผมมายืน AFK แถวนี้ก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวจะสาธิตดูมันจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวขอหาเดี๋ยวจะวางน้ำใกล้ๆตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไป AFK และเดี๋ยวผมจะไป AFK เอานอกรอบนะฮะ ซึ่งวิธีการใช้งานนี้ก็คือเนี่ยเราเอาไอเนี่ย redstone barrel เนี่ยเอามาใกล้ๆน้ำแค่นี้มันก็สามารถตกปลาอัตโนมัติได้แล้วคือเป็นอะไรที่ง่ายมากนะก็สังเกตคือถ้าเกิดว่าบาเรลเนี่ย มันมีเหมือนฟองอากาศมาอยู่รอบๆตัวบล็อกมันเนี่ย ก็คือมันกำลังตกปลาอยู่นะฮะ อย่างตอนนี้มันยังไม่มีอะไรนะฮะก็คือมันกำลังตกปลาอยู่แต่ว่าถ้ามีฟองอากาศอยู่รอบบล็อกบาเรลเนี่ยก็แสดงว่ามันตกปลาสำเร็จแล้วนะนี่ไงนี่ไง เห็นไหมแล้วถ้ามันมีเสียงเมื่อกี้ก็คือมันตกปลาสำเร็จแล้วนะนี่ไงแล้วปลาก็จะเข้ามาในนี้นะเราก็ยืน AFK ได้เลยแบบเราก็ยืน AFK ได้เลยนะสบายๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะเดี๋ยวผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าผมไปวางตรงกลางที่โล่งๆเนี่ยผมจะยังมีโอกาสได้สมุด enchant หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวก็ต้องไปทดลองนะฮะแต่ว่าณตอนนี้คือผมรีบมากแล้วนะคือผมอัดคลิปมานานมากแล้วผมขออนุญาตปิดคลิปก่อนก็แล้วกันนะโอเคฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่า เห็นไหมตกปลาได้แล้วเป็นอะไรที่แบบสะดวกสบายมากๆเลยนะเดี๋ยวผมก็จะไป AFK ฟาร์มตกปลาตรงเนี้ยนอกรอบนะโอเคฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ